สวัสดีและสบายดีฟังล่าวและฟังไทยเนาะภายในและต่างประเทศเมิร์สสมองสบอนเมเนกะ้ะอยู่กับสองบ่าวเซ็งชาแน,นลถ้ามาเลาะตลาดวางเวียงเด้เอพ่อแม่พี่น้องว่าพ่นขายยางป้ายอย่าวแล้วก็ไปนะมาพ่นขายยาง ตลาดบางเวียงนะเฮ้ยบางตลาดบางเวียงพนขายงานเนาะแม่ค่ากันเม่ค่าสวยสวยเม่ค่างามงามอ่ะสาวางเวียงทั้งงามทั้งใจดีอ่ะว่าพนขายงานเนาะตลาดบางเวียงเฮาเด้ออยู่แขวงเวียงจันท์ตลาดบางเวียงจ้าเอาว่าพนักงายอีหยัง เปินค้าหนอใหม่เด้ออ้าเปินคายมากอ้นนี้อันนี้เจ้าขายโลดถ้าได้่หมากอันนี้นะโลดสีสิบบาทอ่างามงามพี่้องจ้างามแห้ง งามหลายหลายพี่พน้องมาท็นคารโลสี่สิบเนาะอ้าไปไปเพิ่นขายยังได้ไปมีของแปลกๆปลวะไปน้ำกันได้พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันได้เพิ่นขายยังขายผักขายมีขายใครค,คือเก,กา่านั่นยเลยพี่น้องเอ้ยเมฆ่าก็นเมฆ่างามงามมาเมฆ่านี่ก็มีแต่ร์พวงามงามมายิ้มหวานเฉลย แม่ขานี่ค่ะเบงหอสมขอถามแน่แม่กัามฮอสมขายจุกเทไรน,นี่ตาพันตาพันอ่าแม่คนกนจะจดีดีนี่จุกน้องมีจักห่อแม่อ่าเด้อแม่ขาพันเด้อจะดีดีเด้ออ่า ูผู้สื่อกันยิมบานไปลอยอยู่ผู้สื่อกันได้แปบ๊บนึ่งเด้ออันนี้ก็คือฝากเชิงเนาะหานเฟือเด้อนี่นะ อาหาเฟอร์เรียนสลายอยู่เรียนสับลาบอยู่ด้วยอาหานเฟอร์เดอ้ออาหารเฟอร์หั่น้าเปียกเนาะใปไกายไปกายมาอยากก็มากินมาเวะได้เนาะแซบแซบอ้าสมพักอา้าวเมค้ากันยิมหวานผู้เมค้ากำลังกำลังเฮ็ดพักชมเมค้ากันงามงาม พาเละ ه, าะเด้อพาเลาะตลาดบางเวียงมากับลูกสาวคือเกาจ้ะโอ้ยเบิ่งของข้าวของหวานเพิน่นเอ่อของข้าวของหวานอ่าอันนี้แม่นน้ำมันยังบ่แม่น้ำมันหมูเด้อทานผสมเด้อน้ำมันหมูบังนาไม่ขาดเด้อไม่ขาดการยิมบ้านหวานวานะ ขาดสาวังเวียงเลยจะดีมัตสูสุกคนอา้าวของกินของอา,อาหารสุกมีซุปน้ำมันซมสินแหงอัลวัวใส่กอกอ่าพามาเบิ้งฟังนี่อ่ะพามาเบิ้งฟังนี่เด้อ มีคิวอโคให้สะดวกสบายทันใจว่องไวเลยอ้าอาไโละทางนี้คือเ<ว>กามาหนี้บ้าวเซ้งกับผ้ามาทัวตลาดวังเวียงจ้าอยู่กับสองบ้าวเซ้งผ้าทัวะนะคะ มีครบหมดทุกอย่างอีงนังนอเป็นกระปุกนี่ว,น,วนจอกเทาได้ี่มเออบัองซีมบังอนีรบะ ซิมบางกันกระสบอยู <itch assessment> ่บ่เนาะแส็บ่มาซิมเบิ่งเ้อมาสิมเบิ่งนำกันแสบป่ะเสบลาลายซิ่เบงกันมอย่าลม้อมาให้ต่มาจ้ะ มาปนน้ำกันอันนี้คือมะคคือดินจ้ะ うん。<Yeah. S 2> mm hmm.